คือต้องบอกว่าไอ้ธรรมาภิบาลเนี่ยมันมันเป็นคำกว้างๆอะนะ อ่าเพราะฉะนั้นมันไม่ได้ระบุว่าไอ้ธรรมาภิบาลเนี่ยมันจะมีผลกระทบอะไรหรือเปล่า แต่ แต่หลักๆเลยเนี่ยถ้าธรรมาภิบาลนั้นอ่ะมันมีผลกระทบทำให้เกิด กับพื้นฐานของหุ้นนะนะอย่างเช่น เจ้าของอ่ะก็คือไป เรียกได้ว่าไปโกงแหละเออ อย่าง เอ่อหุ้นหุ้นหุ้นบางตัวใช่ไหมที่แบบ เอ่อมีมีมีออเดอร์เทียมอ่ะ อ่ามีออเดอร์เทียมแล้วก็
อืม อืม
เอ่อแล้วก็ไซฟอนเงินออกไปอย่างเงี้ยอันนี้ทำให้พิบาลแบบมีผลกระทบกับหุ้นแน่ๆอะไรเงี้ยส่งงบการเงินไม่ได้อะไรเงี้ย อ่าผู้อ่าผู้ตรวจสอบบัญชีไม่รับรองงบอย่างเงี้ยอันนี้แบบ เรียกได้ว่าเต็มเต็มอ่ะนะก็คือหลีกเลี่ยง อันที่สองก็คือเอ่อผู้บริหารแบบ คือ ไม่ได้มีผลกระทบกับบริษัท อ่าในแง่ในแง่ของในแง่ของ operation หรือว่าในแง่ของงบการเงินนะนะแต่ว่ามันก็จะเป็นแบบ อ่า ยกตัวอย่างหุ้น หุ้นโรงไฟฟ้าแสงอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยก็ได้ นะก็คือ เอ่อที่ที่ผู้บริหารไปแบบตั้งบริษัทแล้วก็ไปเป็นตัวแทนนะก็เอามาขายให้กับ เอามาขายให้กับตัวบริษัทแม่อย่างเงี้ยนะแล้วผู้บริหารก็รับกำไรไปอะไรเงี้ยซึ่งในแง่ของตัวบริษัทอ่ะมันก็ไม่ได้ขาดทุนนะ บริษัทก็ยังกำไร เพียงแต่ว่า ไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นน่ะก็คือเอ่อผู้บริหารก็มี conflict of interest ใช่ไหม อ่าอันนี้ก็คือ ต้องบอกว่า เราก็ไม่รู้หรอกว่าเขาจะทำอันนี้เรื่องเดียวหรือว่าทำเรื่องอื่นๆอันนี้อันนี้ก็คือถ้า ถ้าหลีกหลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงนะครับ ส่วนส่วนอีกอันหนึงก็คือล่าสุดที่เกิดขึ้นใช่ไหมก็เอาบริษัทแม่ไปอุ้มบริษัทใน ในธุรกิจครอบครัวอะไรเงี้ย ซึ่ง ถ้าถ้าเป็นลักษณะอย่างนั้นเนี่ยก็คือดูแล้วเนี่ย ในแง่ของตัวพื้นฐานบริษัทก็อาจจะไม่ไม่เปลี่ยนแปลงมากนะ แต่ว่า ตัวเนี้ยเราก็อาจจะมองว่า ในแง่ของตัว ธุรกิจเนี่ย ดูแล้วผู้บริหารก็ อาจจะไม่ได้ทำครั้งนี้เป็นเป็นครั้งแรกหรือครั้งสุดท้ายนะเพราะฉะนั้นอนาคตมันก็จะอาจจะมี สิ่งที่เขาทำเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีกเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยก็ดูแล้ว ก็เป็นเรื่องสำคัญแหละ นะครับ แต่ก็ต้องดูเป็นเคสเป็นเคสไปนะ